ค่ะขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ อย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าอบรมทุกท่านค่ะดิฉัน นางสาวดากานดาอินทรพันธ์ค่ะครูโรงเรียนอนุบาลวัดพระโตครูผู้สอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะในวันนี้ดิฉันจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่าน ในเรื่องของการ จัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณตลอดไปจนถึงการนำในรายวิชาวิทยาการคำนวณไปใช้กับในรายวิชาอื่นด้วยนะคะ ในตัวชี้วัดแรกนะคะในเรื่องของวิชาวิทยาการคำนวณเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาอย่างง่าย การลองถูกลองผิดการเปรียบเทียบ การแก้ปัญหาเชิงตรรกะเรามาดูกันเลยนะคะว่า ในเรื่องนี้ คุณครูจะต้องรู้จักคำว่าอะไรที่เราจะต้องนำไปสู่นักเรียนนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะคุณครูจะต้องรู้จักคำว่าอัลกอริทึม เพื่อให้นักเรียนเข้าใจคำว่าอัลกอริทึม แล้วอัลกอริทึมหมายถึงอะไรนะคะอัลกอริทึมนะคะคือกระบวนการแก้ปัญหา ที่สามารถอธิบายออกมาได้เป็นขั้นตอนที่ชัดเจน เป็นกระบวนการแก้ปัญหาทางคอมพิวเตอร์นะคะแต่ว่าอัลกอริทึมเนี่ยค่ะเป็นชื่อของคนนะคะเป็นชื่อของคนแล้วไม่ใช่นักคอมพิวเตอร์ เป็นนักคณิตศาสตร์ค่ะคุณครูคะเป็นนักคณิตศาสตร์ แต่ว่า มีความเก่งในเรื่องการคำนวณเลขคณิต นะคะความหมายกว้างๆก็เลยคือขั้นตอนวิธีการในการแก้ปัญหา ต่างๆนั่นเองนะคะวันนี้เข้าสู่การเรียนการสอนในห้องเรียนกันเลยค่ะ ดิฉันมีสถานการณ์ให้คุณครูทุกท่านนะคะ สถานการณ์นี้เป็นโรงจอดรถค่ะในโรงจอดรถมีรถหลายคันแต่จะมีหนึ่งคันที่จะต้องออกทางออกให้ได้ก็คือคัน A นะคะ ให้เลื่อนคัน A ออกไปยังทางออกให้ได้ นะคะโดยมีเงื่อนไขอยู่สองข้อค่ะคุณครูคะ หนึ่งห้ามเลี้ยวรถ สองให้เลื่อนรถขึ้นลงให้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ เรามาดูสถานการณ์จริงกันเลยค่ะถ้าเกิดว่าเราได้ไปสอนนักเรียนนะคะ สถานการณ์ที่หนึ่งค่ะ คุณครูคะ เราจะเลื่อนรถคัน A ออกไปทางออกได้อย่างไร ขั้นตอนนี้คุณครูต้องช่วยดิฉันแล้วค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะบอกนักเรียนว่าให้นักเรียนช่วยกัน เลื่อนรถ A ออกทางออก โดยลองถูกลองผิด ในการขยับรถเลื่อนรถว่าเราจะเอาคันไหนลง เอาคันไหนขึ้น อ่าคุณครูคะ เลื่อนคันไหนก่อนคะ เลื่อนคัน X ขึ้นหรือลงคะ ลงเก่งมากค่ะ <laughs> ดีใจ คุณครูคะช่วยอีกนิดนึง คันดับ W นะคะ W อ่ะเลื่อนลงเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงคะ เลื่อนลงเก่งมากเลยค่ะ คัน B ล่ะคะ เราจะเอายังไงดีคะ ถ้าเลื่อนลงจะติดคัน Z ฉะนั้น เราจะต้องเลื่อนคัน Z ขึ้นหรือลงคะ คัน Z เลื่อนลง ทีนี้ เอ๊ะมันไปได้ยังคะ ยังไม่ได้นะคะ เราเลื่อนคันไหนคะ คัน B เก่งมากค่ะ เลื่อนคัน B ลงหลังจากนั้น ก็จะสามารถเลื่อนรถ A จากสถานการณ์นี้นะคะทำให้นักเรียนได้รู้จักการลองถูกลองผิด การเปรียบเทียบการแก้ไขสถานการณ์เชิงตรรกะ เรามาดูสถานการณ์ที่สองค่ะ คุณครูช่วยดิฉันอีกรอบค่ะ สถานการณ์ที่สองจะยากขึ้นอีกนิดนึง อ่าช่วยกันคิดเลยค่ะ เอาคันไหนลง เอาคันไหนขึ้นคะ อันดับแรกเลยเอา ทำไงดีเอ่ย ให้ คันดับดับ W เลื่อนลง ขยับ C ไปทางไหนคะ โอเคค่ะ W ลงใช่ไหมคะ ถ้า W ลงแล้ว แล้วทำยังไงต่อคะ A มันมี X ขวางไว้อะค่ะ เอา C ไปไหนคะ เอา C เลื่อนขึ้นเหรอคะ X ขยับด้านล่างเหรอคะ ไปไม่ได้ค่ะ ทับทับตัน เอา C ขึ้น โอ้ นักเรียนให้ความสนใจดีมากเลยค่ะ เอา Y ขยับไป อ๋อ เดี๋ยวนะคะ เอา E ใช่ไหมคะ แล้วเลื่อนขึ้น แล้ว เอา C ลง เอา Y ขยับไป หลังจากนั้นทำยังไงถึงจะยังเลื่อนรถไม่ได้คะนี่ ทำไงนอ ทำยังไงคะ สมมุติว่าเราเป็นนักเรียน เอา Y กลับมาค่ะ ยังไม่ได้ เอา C ขึ้นไปใช่ไหมคะ X มาทางนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เลื่อนลงค่ะ โอ้ เก่งมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นการแก้ไขสถานการณ์ที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ดิฉันนำไปจากการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณโรงเรียนอนุบาลวัดพระโต แล้วนักเรียนให้ความสนใจมากนะคะ ในในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะได้รับการแก้ปัญหาลองผิดลองถูก การคิดอย่างมีขั้นตอน การคิดอย่างมีระบบ การคิดเชิงตรรกะ แต่ว่าปัญหาที่พบก็คือพบทางตันนะคะ ไปต่อไม่ได้ เมื่อไปต่อไม่ได้ ก็จะเกิดกระบวนการคิด คิดว่าจะทำยังไงให้รถไปได้นะคะ ก็เหมือนเราพายเรือในอ่างค่ะ วนไปวนมาไปไหนไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นรูปการจัดการเรียนการสอนที่เด็กระดับชั้น สี่ ห้า หก ให้ความสนใจในกิจกรรมนี้มากในตัวชี้วัดที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ คุณครูคะอีกหนึ่งกิจกรรมที่คุณครูจะนำไปจัดการเรียนการสอนได้นะคะ
รอรอรอ
อันนี้เป็นวิชาการงานอาชีพ
อันเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงแทรกนิดนึง เมื่อกี้มีคุณครูท่านใดที่ได้กระบวนการไม่เหมือนที่วิทยากรพาทำไหมครับเมื่อกี้ มีรูปแบบอื่นไหมครับ ที่ไม่เหมือน <laughs> อันนี้น่าสนใจนะครับ คุณครูลองไปคิดต่อ รูปแบบมันอาจจะไม่ได้มีวิธีเดียวนะครับ เวลาเขียนโปรแกรมเหมือนกัน เวลาเด็กเขาทำเขาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเรานะครับ ขั้นตอนอาจจะไม่เหมือนเราเป๊ะ แต่ผลลัพธ์เขาได้เหมือนกัน อันนี้เราต้องให้เด็กเขาได้แสดงความคิดเห็นเขาได้ว่าครูคะหนูไม่เหมือนค่ะ แต่หนูได้เหมือนกัน แต่หนูได้เหมือนกัน ต้องให้เด็กเขาได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันมีหลากหลายกระบวนการนะครับ อันนี้คือในส่วนของอัลกอริทึมนะครับ เพราะฉะนั้นเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาต่อด้วยกิจกรรมการเรียนรู้อีกหนึ่งกิจกรรมเลยค่ะ ในรายวิชา การงานอาชีพ ในกิจวัตรประจำวัน ในกิจวัตรประจำประจำวันของนักเรียนนะคะ กิจวัตรแรกเลยนะคะ ถ้าให้เราเลือกกิจวัตรไหนเป็นกิจวัตรที่หนึ่งคะ ตื่นนอนเก่งมากค่ะที่สองอะไรคะ ไปโรงเรียนเมื่อท่านไปโรงเรียนแล้วก็อ่านหนังสืออ่านหนังสือแล้วก็เป็นไงคะ กลับบ้านนะคะแค่นี้ก็เป็นกิจกรรมที่นำไปจัดการเรียนการสอนได้นะคะะต่อไปทุกท่านมีอยู่ในมือของท่านนะคะเป็นใบงานนะคะ การจัดระเบียบสัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้ดิฉันจะพาทำนะคะอันนี้ผนวกกับวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องสิ่งมีชีวิตวันนี้เราจะนำสิ่งมีชีวิตมาคิดเชิงตรรกะและก็คิดในการแก้ปัญหา มาดูกันเลยนะคะ คำชี้แจงให้นำสัตว์เลี้ยงมาเติมในช่องสีขาวในตารางตามเงื่อนไขที่กำหนดให้ต่อไปนี้โดยมีสถานการณ์มีเงื่อนไขนะคะเงื่อนไขที่หนึ่ง อ่าเงื่อนไขที่หนึ่งนะคะสุนัขห้ามอยู่ติดกับแมวคุณครูคะคุณครูทำได้เลยนะคะเอกสารที่อยู่ในมือท่านนะคะ สุนัขห้ามอยู่กับแมว ทั้งด้านบนและแนวทะแยงค่ะ เงื่อนไขที่สองนะคะ แมวห้ามอยู่ติดกับหนูทั้งด้านบนและแนวทะแยงค่ะ คำตอบที่ได้ คำตอบที่ท่านได้จะไปได้แบบนี้ไหมคะ อ่าอันนี้ก็เป็นการ แก้ปัญหานะคะลองเปรียบเทียบเชิงตรรกะนะคะ อ่าดิฉันก็ขอสรุปนะคะก็คือการออกแบบอัลกอริทึมที่ดีจะช่วยให้เราทำงานได้สำเร็จในชีวิตประจำวันนะคะเราก็สามารถใช้อัลกอริทึมแก้ไขปัญหาได้หลากหลายวิธี โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันแต่ผลลัพธ์ที่ได้ในอัลกอริทึมจะได้เหมือนกันในลำดับต่อไปทุกท่านจะได้รู้จักกับการแก้ไขปัญหาอัลกอริทึมด้วยผังงานนะคะโดยคุณครูธนินทร์เจริญลาภครูโรงเรียนอนุบาลยางชุมหน่วยครุราชรังสรรค์ค่ะ
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตาย จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันเคยตื่นตายและฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ กลืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่า ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล